ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง เอ็ม ดี แซด ยูสคาร์ นะครับ วันนี้ผมมะเพชรยนต์นะครับ ก็ข้ามฝั่งมานะฮะ มา ตรงที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองนะครับ นะ วันนี้ก็จะพามาชมรถนะครับ เก๋ง ห้า ประตู นะฮะที่ นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็น่าใช้ราคาผ่อนเบาๆนะครับนะยอดจัดได้เต็มนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ นะฮะ นะครับ ก็รบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดในส่วนของตรงนี้นะครับ วันนี้ก็นะครับเป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะฮะ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะฮะ นะครับ ก็จะพามาชมรถเก๋ง ห้า ประตู หรือว่ารถเก๋งแฮชแบ็กนะครับ คันแรกเลยนะฮะ นี่นะฮะ สีเขียวโดดเด่นอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นตัว โตโยต้า ยาริส นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี Plus นะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เป็นสีเขียว ชี้จ๊าดงี้เลย เป็นสีเขียว มะนาวนะครับนะ คันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ นะครับ ให้มาก็ออปชั่นบอกได้เลยว่าจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชม โฉมหน้าใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ได้เป็นโฉม minor change เลยนะฮะ คันนี้ก็ให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มีไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับนะที่มาพร้อมกับนะครับโฉมที่ดูแบบว่า สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเป็นยังไงนะครับ คันนี้เรามาดูกันนะครับ คันนี้นะฮะนะฮะราคาค่าตัวของเขา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ อ่า เกือบ เจ็ดแสน นะ ก็ถือว่าราคา ลงมาประมาณ สามแสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ คันนี้ก็ให้มาเป็นนะครับ ล้อแม็กนะครับ สีทูโทนนะครับ นี่นะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วด้วยนะครับผม นะ ให้ยางเป็นยางดันล็อกนะครับ นะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า มาพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะ นะฮะ ในส่วนของกระจก ก็จะได้เป็นสีดำนะครับ เป็นพับปรับไฟฟ้านะครับ นะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับ ติดฟิล์มมาให้พร้อม คิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะ คันนี้จะได้เป็น push start ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของภายในนะครับ บอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ นะ นะ ได้เป็นกระจกไฟฟ้า ออโต้ฝั่งคนขับ เบาะหนังสีดำ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีจอ Android มาให้ด้วยขนาด เจ็ด นิ้ว มีกล้องถอยหลัง Air Auto นะครับ เกียร์ Auto นะครับ นะบอกได้เลยว่าคันนี้มี Park Sensor มาให้ด้วยนะครับ มีตัว Traction Control วี เอส ซี กันหลุดโค้งลื่นไถลนะครับ Airbag เจ็ดใบนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ บอกได้เลยว่ารายละเอียดตัวรถนะฮะ รถเดิมๆนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำตีลังกาจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อชิ้นส่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางบริษัท อ่าโตโยต้าได้เลยนะครับนะในส่วนของนี่นะครับ กล้องถอยหลัง นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดในส่วนของน็อตนะฮะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์นะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถปีใหม่ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะ แนะนำเลยกับเจ้าตัวยาริสนะครับ ปี สิบเก้า คันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ มั่นใจว่าเครดิตดีติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะคันแรกนะครับ อ่ะคันต่อมานะครับมาว่าตัว แจ๊ส จี เค นะฮะสำหรับสายซิ่งวัยรุ่นนะครับ ที่กำลังมองหารถ นะครับไว้ใช้นะครับ สวยๆเลยตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นตัวชุดแต่งพิเศษตัวท็อปสุดตัว อาร์ เอส เลยทีเดียวนะครับ นะมาป้ายทะเบียนก็สวยนะคันนี้นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว แจ๊ส หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ สามหมื่น กว่าโลนะครับ ได้เป็นสีเทาดำรถมือเดียวด้วย ได้เป็นสีเทาดำนะคันนี้นะครับ นะชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ เป็น push start นะครับ แถมแม็กขอบ สิบห้า มาด้วยนะครับ เป็นแต่งแนวสปูนนะครับนะฮะ คันนี้ราคาของเขานะครับ ป้ายแดงก็อยู่ประมาณพอๆนะครับ พอๆกับยาริสเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทางเราขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ยอดจัดได้เต็มด้วยนะฮะคันนี้นะครับนะลูกค้านะครับ นะฮะลูกค้าได้ได้ สองหมื่น นะครับ ต่อเดือนซื้อคนเดียวได้เลยนะคันนี้นะครับ พออยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะครับ นะครับคันนี้นะฮะ ได้เป็นไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ อันนี้จะเป็นเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light นะฮะ นี่ในส่วนของโลโก้ Honda ก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ นะมีในส่วนของลวดลายนะฮะที่เป็นลาย Kevlar นะครับนะฮะ ได้เป็น Push Start แล้วก็ในส่วนของ นะฮะแม็ก ได้เป็นแม็กนะฮะขอบ สิบห้า ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าสีดำตัดกับสีดำด้านนะฮะ กุญแจ smart keyless นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะฮะ นะครับคันนี้ภายในจะเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ ภายในของเขาให้มาเป็นเบาะผ้านะครับนะฮะ กระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ ได้เป็น Push Start Cruise Control นะครับ นะฮะคันนี้นะครับ สวยๆเลยจอนะครับ แอร์ออโต้นะครับ มีกล้องถอยหลังอะไรให้พร้อมเหมือนกันนะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ นะด้านหลังสวยๆเลย สามารถพับเบาะราบได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ นะสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไม่มีเจ้าของเจ้าของนะฮะคันนี้นะครับ รายละเอียดเดิมๆเหมือนกันนะครับ เป็นตัวเครื่อง iVTEC นะครับนะ นะครับ ใส่ท่อมาให้นะครับ Diffuser นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ยังไงก็ติดต่อมานะฮะสำหรับ Jazz จี เค คันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะฮะสายวัยรุ่นนะฮะตอบโจทย์เลยนะครับนะคันนี้ อ่าคันต่อมานะครับ มาอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Mitsubishi นะครับนะ Mitsubishi Attrage เอ้ Mitsubishi Mirage นะครับมาเป็นตัว Hatchback นะฮะตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะฮะคันนี้ นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับตัวท็อปสุดนะครับ นะไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเท่านั้น ราคาคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะครับนะราคาผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะครับ นะเปิดขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้เป็นสีขาว แพลตินัมนะครับนะได้เป็นสีขาวแพลตินัม นะครับตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแบบว่า ห้า ประตูนะครับ ไซส์เล็กนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นอีโก้คาร์นะครับ นะในส่วนของการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับ สวยๆเลยนะครับ เข้าโฉบเฉี่ยวนะครับ ทันสมัยนะครับ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector หรือว่าไฟฮาโลเจนนะครับ มีในส่วนของ กระจังหน้าโฉมด้านหน้าเนี่ยก็คือ คล้ายๆตัว Xpander เลยนะฮะ นี่นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า นะครับ นี่นะครับ ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยคุณคันนี้นะครับยังไม่ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ นะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นะภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้ามีจอมาให้พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเขาให้มาเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรก แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์มาให้ มีกล้องมาให้นะครับ นะนะครับยังไงติดต่อเข้ามาเลยนะครับนะครับกับรถ แฮชแบ็กนะฮะไซส์มินินะครับเครื่องพันสองนะราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสน นะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับราคาหันครึ่งเลยทีเดียวเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดของตัวรถเนี่ยคือเดิมๆนะครับ เดิมๆมากเลยนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลือนะฮะคุณลูกค้านะครับผม นะครับยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับนะเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับสามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะเบอร์นี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับนะต่อมาก็จะเป็นตัว โตโยต้า Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว E นะฮะคันนี้เป็นปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับคันนี้จะได้เป็น เขาเรียกว่ายาริสตัวปลาดุกนะครับนี่นะครับที่จะเป็นตัว นี่นะครับกระจังหน้าที่เป็นหนวดคล้ายๆหนวดนะครับนะ คันนี้ได้เป็นสีขาวล้อแม็กนะฮะทรงเรลลี่นะครับนะเป็นล้อแม็กสีส้มนะครับเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับยังไม่ได้ตัวท็อปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรอง รองท็อปนะครับนะราคาค่าตัว สามแสนหนึ่งหมื่น บาทไมล์แสนสี่นะครับ นะครับไมล์แสนสี่นะได้เป็นสีขาวนี้ได้แม็กแล้วด้วยนะครับสวยๆเลยจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับไฟเลี้ยวของเขาอยู่ที่แก้มนะครับนะฮะ รายละเอียดในส่วนของตัวรถเดิมๆนะ ได้เป็นกระจกนะครับกระจก เป็น auto alarm แล้วด้วยนะครับนะภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ นะครับสีดำตัดสีส้มนะครับเดินด้ายด้วยกับด้ายส้มนะครับ นะกระจกปรับไฟฟ้ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัยยังไม่ได้แบบ multifunction นะครับในส่วนของ นะครับเกณฑ์ไมล์นะครับสวยเลยนะครับนะวิทยุนะครับได้เป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับยังไม่มีบลูทูธนะคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับแอร์แบบ manual นะครับ นะครับคันนี้นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้า อาชีพพนักงานรายได้ หมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับซื้อคนเดียวได้เลยนะ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพออยู่ประมาณ หกพัน นะครับ นะพออยู่ประมาณ หกพัน นะครับ ไฟท้ายของเขาโดดเด่นเลยคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับไฟเบรก แอล อี ดี ไฟหรี่ไฟเลี้ยว นะครับไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับเป็นรถแฮชแบ็กที่กว้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าตัวยาริสคันนี้นะครับ ยังไงนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับนะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ อย่างสำนักสาขาสองเราตั้งอยู่ที่ริมถนนเสรีไทยเลยนะครับ เลยซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มานะครับจะเห็นเลยนะครับเพชรยนต์นะครับ คันต่อมาสำหรับลูกค้าที่จะได้รถเก๋งซีดานนะครับผ่อนเบาๆผ่อนราคามอไซค์นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน นะคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง นะปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไม่เพียง เก้าหมื่นหกพัน นะครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน สามพัน สี่พัน นะครับ นะสนใจติดต่อมาได้เลยได้เป็นสีดำแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวเป็นเกียร์แมนนวลนะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับคันนี้นะฮะ สวยเลยนะครับผมนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับดีกว่าเราไปนั่งมอไซค์นะครับช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ นะนั่งรถเก๋งนะครับมีแอร์เย็นๆนะครับเปิดเพลง ฟังนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับนะก็ก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับนะถ้าสนใจคันไหนที่ผมได้รีวิวมานะฮะก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ผมนะฮะศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่นะครับมะเพชรยนต์นะครับ นะสามารถติดต่อเข้ามาตลอดเลยนะฮะสามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ